สวัสดีฮะทุกคน ตอนนี้ผมพาทุกคนมาที่ น้ำตก บ้านลิไข่จังหวัดเชียงรายครับทุกคนเนี่ยฮะด้านหลังของเราเป็นน้ำตกนะทุกคนมันไม่เชิงว่าน้ำตก ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเขื่อนใช่ไหมตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นเขื่อนนะทุกคนแล้วเขื่อนตรงเนี้ยคิดว่าตอนที่มีน้ำนองหรือว่าอะไรเนี่ย ตอนที่มีน้ำท่วมหรือว่าน้ำป่าไหลหลากเนี่ยตรงเนี้ย ถูกน้ำพัดไปนู่นนะสะพานนะทุกคนดูโอ้โห นี่ฮะ เนี่ยเป็นสะพานนะทุกคนเนี่ยสะพานตรงนี้มันขาดไปเลยนะฮะโอ้โหสวยงามมากตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าอยู่นะฮะเดี๋ยวเราต้องขับขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปอีกประมาณ1กิโลหรือว่า2กิโลไม่รู้นะแต่คิดว่าช่วงนั้นน่าจะมีร้านขายของเปิดอะไรขายของกันแต่เรามาวันนี้ไม่เปิดนะทุกคนอันนี้ก็สามารถมานั่งชมวิวทิวทัศน์ก่อนที่จะเข้าไปในตัวหมู่บ้านได้นะทุกคนทุกคนเห็นขยะตรงนี้ไหมเนี่ย ผมกินเองหยอกให้หยอกหยอกหยอกไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะจะเป็นห้องน้ำไหมห้องน้ำน่าไปลุ้นพิชิตดีจังว่าด้านในเป็นยังไง โอ้โหดูห้องน้ำมาทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวห้องน้ำ นะฮะ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะฮะโอ้ยห้องน้ำสุดคลาสสิกสุดหลอน นะอันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำ เฮ้ยเนี่ยมีน้ำไหลด้วยนะทุกคนมีน้ำไหลมีน้ำไหล นะมีน้ำไหลด้วยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสภาพห้องน้ำนะนั่งขี้ให้มีความสุขนะฮะแล้วก็ตรงนี้หน้าห้องมืดนะฮะหน้าวังเวงชวนขนหัวลุกเลยทีเดียวอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะไปนะทุกคน นะฮะทุกคนนะฮะเศษขยะแบบนี้นะทุกคนมีค่าอย่าทิ้งนะฮะเนี่ยเราสามารถเอาไปนำไปรีไซเคิลแล้วก็กลับมาเป็นเงินได้นะฮะ โอ้ยเนี่ยไม่รู้ว่าตอนนี้ยังได้อยู่ไหม2กระป๋องบาท ได้เงินค่าเที่ยวแล้วเว้ย ได้เงินค่า เที่ยวละเอาไปแลกเป็นเงินดีไหมเนี่ยโอ้โหทุกคนมีเยอะเลยนะเนี่ยฮะ โอ้ยดูขวดดูขวดโอ้ยเนี่ย มันเป็นอะไรที่ น่าโอเคนะเนี่ยได้1 บาทแล้วนะเนี่ยถ้ารู้จากเงินจากทองนะทุกคนดูฮะเนี่ยการกินนะเดี๋ยวเราเก็บขวดก่อนเก็บขวดไว้ก่อนนะเก็บขวดไว้ก่อนเผื่อ มีลุงป้าอะไรที่เขาต้องการเอาขวดไปขายนะทุกคนดูศาลานี่รกร้างมากอุ้ยมีอาวุธซะด้วยสิ อุ้ยอาวุธอันตรายใครมาไว้ตรงนี้เกิด อะไรเมื่อคืนค่ำเมื่อคืน นะอันนี้ก็จะมีโอ้โหดูสิ อะไรเยอะแยะมากมายไก่กองเลย เนี่ย ไว้เก็บไว้เก็บไว้นะศาลาริมทางมันดูรกหูรกตานะเดี๋ยวเผื่อมีคนมาพักนะโอเคโอเค นะทุกคนนะโอ้ย ของอร่อยของใครไม่รู้ นะ ยังมีอีกเหรอ อาจจะไม่มีแล้ว อุ้ยทุกคนบ้านนางแลลิไข่อุ้ย ตรงนี้ตอนนั้นเป็นร้านอาหารไม่ใช่เหรอ โอ้ย ถูก หรือถอนแล้วเหรอเนี่ย เนี่ยทุกคนเป็นน้ำตกสวยงามมาก อุ้ยเนี่ยตรงนี้ก็ใช่ นะฮะโอ้โหเป็นโขดหินเป็นก้อนหินเลย ตอนนั้นตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นร้านอาหารเป็นอะไรอยู่นะอยู่ตรงเนี้ย น่าจะน้ำมาเยอะนะน่าจะรื้อก่อนไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางหุบเขาที่สวยงามมากโอ้โหธงอะไรเนี่ย ธงยุโรปเหรอ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนี้กันไป let's go ทุกคนนะและตอนนี้เราก็เจอคาเฟ่อีกหนึ่งที่นะทุกคนเนี่ยฮะสวยงามมากตรงสะพานตรงนี้เลยโอ้โหน่าลิ้มลองอาหารรสเด็ดนะเนี่ย โอ้เราอยู่ตรงธรรมชาติแล้ววันนี้บรรยากาศร่มรื่นซะด้วยสิโอ้ทุกคนระหว่างทางตรงนี้ก็เป็นน้ำตกแล้วนะฮะ แล้วผมต้องขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปทางนี้นะแล้วเวลาเนี้ยมัน3 โมงกว่าจะ4 โมงแล้วนะเอ้ย โอ้โหแล้วผมเข้ามาอีกทีจะออกมาตอนไหนเนี่ยแล้วเราเดี๋ยวเราต้องเดินไปนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเส้นทางรถมอเตอร์ไซค์ยังสามารถสัญจรได้โอเคไหม เพราะว่าผมไม่แน่ใจอะถ้า ตอนขากลับออกมาเนี่ยถ้าเกิดฝนตกเนี่ยโอ้ยเราออกมายากเลยนะเพราะว่าล้อรถเราหรือว่ายางรถเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นตะปุ่มตะป่ำไงมันเป็นยางแบบเรียบๆอุ้ยนี่ไงฮะทุกคนน้ำตกเราเริ่มเห็น แล้ว เนี่ยใครมาก่อเจดีย์อะไรตรงนั้นอีก เนี่ยโอ้ดูทางสิทุกคน นะฮะ โอ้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  โอ้โอ้ นะ โอ้ อันตรายนะฮะใครที่มาเที่ยวโปรดอย่ายกก้อนหินก้อนนี้นะ ฮะห้ามยกเล่นนะเดี๋ยวแขนหัก เอาทุกคน ป่าสวย น้ำใส ร่วมใจกันหยุดเผา นะฮะ ฮะอุ้ยไม่ดีมั้ง ป่าสวยน้ำใส ร่วมใจหยุดเผามันจะดีเหรอมันไม่ดีนะมันจะดีเหรอ ไม่เอาสิเดี๋ยวหาไฟแช็กก่อน แม่ผมเป็นคนไม่สูบบุหรี่ด้วยมันก็ไม่มีไฟแช็กนะเนี่ย มันไม่ดีนะถ้าใครอ่ะก็เอาตามป้ายเขาประกาศหน่อย ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยเห็นป้ายแบบนี้ก็จอดรถหยุดเผาให้เขาหน่อยนะ มันไม่ดีนะผมว่า อยู่ๆมาชวนกันให้เผาป่า ไม่ดีเลย โอ้โหทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นเราก็ขับขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาตรงด้านข้างนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะทุกคนหวังว่าคงไม่มีใครมาเล่นช่วงหน้าหนาวนะเพราะว่าวันนี้สภาพบรรยากาศเย็นมากทุกคนดูลมฮะ แล้วก็ไม่มีฝนไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย เป็นน้ำตกนะทุกคนถ้าเราเดินทางไปด้านในอีกเนี่ยก็จะเป็น อะไรนะ เป็นนาขั้นบันไดฮะทุกคนนาขั้นบันไดจะอยู่ด้านบนนะแต่ไม่รู้ว่าช่วงนี้เขาปลูกข้าวหรือยัง นะฮะนี่ก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆนะสำหรับช่วงร้อนๆนะฮะก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันตรงนี้ได้นะฮะเล่นน้ำเย็นๆสบายๆก็เวลาเล่นก็ระวังเหล็กด้วยนะฮะเล่นตรงนี้เหล็ก ทุกคนฮะและตอนนี้เราก็ขับขี่มอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยเข้ามาในป่าแล้วนะฮะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทางเล็กๆแบบนี้ทางแคบๆนะฮะทางแคบๆแบบนี้นะฮะแล้วเราก็จะขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้านหน้าต่อนะทุกคนเพื่อไปพิชิตน้ำตก ไม่ใช่เป็นน้ำตก นางแลหรือว่าน้ำตกลิไข่นะฮะทุกคนแต่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกแล้วถ้าเราเข้าไปด้านในเนี่ย อาจจะเจอเอ้ยไม่ใช่อาจจะเจอสิจะเจอนาขั้นบันไดนะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 3:30 นะฮะทุกคน 3:30 นะแล้ววันนี้ไม่มีแสงแดดเหมือนฝนจะตกซะด้วยสิทุกคนไปเดี๋ยวเราไปพิชิตนาขั้นบันไดด้านในดีกว่าแล้วก็ชมวิวข้างทางไปด้วยนะทุกคนทุกคนฮะมาทางนี้ต้องขับขี่อย่างปลอดภัยนะทุกคนดูเส้นทางตรงนี้แคบๆแบบนี้แล้วก็ดูด้านล่างฮะน้ำตกอยู่ด้านล่างนู้นนะแล้วตรงนี้เป็นต้นไผ่ต้นอะไรนะทุกคนและมีทางให้สัญจรแค่นี้แล้วเวลาได้ยินเขาเล่ามานะชาวบ้านเวลาเอาข้าวออกมาเนี่ยก็คือ ด้านในอ่ะทำนากันเยอะแต่รถ พวกรถอีต๊อกรถอีแตนหรือว่ารถอะไรเนี่ยไม่สามารถเข้าไปด้านในได้ก็คือ ใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยขนข้าวออกมาทีละกระสอบทีละกระสอบทีละกระสอบทุกคน แล้วทางอ่ะมันไม่ใช่ใกล้ๆได้ประมาณ2 กิโลอ่ะเข้าไปอ่ะทุกคน ไปนะแล้วตรงเนี้ยมันเป็นสะพานไม้นะทุกคนเราต้องค่อยๆเอารถมอเตอร์ไซค์ขับผ่านไปตรงนี้โอ้โห โอ้โหทางทุกคนดูฮะและมันต้องกระตึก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 ไปโอ้ย ระวังเหวนะฮะระวังเหวนะด้านหน้านี่เป็นเหวนะฮะ โอ้ โอ้โห โอ้โหทางทุกคนดูทางฮะ พันไม้ โอ้ยสองสะพานไม้แล้วนะเนี่ย โอ้ยขับขี่เลย ฮัลโหล อ้าวอุ้ยเนี่ยทุกคนผมเจอสุนัขนะทุกคนอุ้ยทุกคนผมเจอควาย ควายกำลังมองหน้าผมอยู่เลย เฮ้ย เจอควาย นะควายกำลังมองหน้าผมอยู่ทุกคนเนี่ยเป็นน้ำตกนะทุกคน นี่ โอ้นะใครมาสร้างเขื่อนตรงนี้นะฮะเนี่ยระหว่างทางนะทุกคนก็จะเจอน้ำแบบนี้แหละแล้วชาวนาที่เขาปลูก พวกข้าวหรือว่าอะไรฮะเพราะว่าเขามีน้ำตลอดทั้งปีนะทุกคนน้ำดีมากตรงเนี้ยน่าจะไหลมาจากยอดดอยนะทุกคน ดูฮะอุ้ยควายมองหน้าผม นะ ทุกคนนะและตรงนี้ก็จะเป็นนาขั้นบันไดนะทุกคนนาข้าวที่ ตอนนี้แห้งแล้งยังไม่ได้ปลูกข้าวนะต้องถึงฤดูช่วงหน้าฝนนะถึงจะสามารถปลูกข้าวได้นะเพราะว่าตรงนี้เขาจะใช้น้ำฝนธรรมชาตินะจะไม่สูบน้ำใส่นะต้องรอให้ถึงหน้าช่วงฤดูกาลผมข้ามสะพานไม้ไผ่แล้ว โอ้โหนะ โอ้ย ตอนนี้มีสุนัขนำทางเรานะทุกคนเนี่ยสุนัขก็จะนำทางเราไปถึงไหนไม่รู้ฮะน่าจะถึงน้ำตกเลยอ๋อ ไปทางไหนต่อฮะไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อครับ อ๋อ ไปทางไหนฮะเนี่ยดูเขาว่าเขาจะนำทางให้นะทุกคน ไปทางไหนฮะไปทางไหนไปทางไหน อ๋อเขาบอกให้ไปเส้นล่างฮะเส้นล่างมันไม่ดีฮะไปไม่ได้เนี่ย เขารู้เส้นทางนะเนี่ย เขารู้เส้นทางฮะแล้วเขาพาเราไปทางที่โขดหินซะด้วยสิ อะไรเนี่ยเฮ้ยเขามีกิจกรรมอะไรให้ด้วยนะทุกคนเนี่ย ถึงน่าจะช่วงหน้าฝนหรือว่าหน้าไหนอ่ะ คือกิจกรรมอะไรเนี่ย กิจกรรมฐานที่หนึ่ง ยิงเม็ดพันไม้ช่วยปลูกป่านะก็คืออ๋อยิงไปแบบนี้เหรอ สวยงาม ยิงกงเม็ดพันธุ์พืชโอ้ยทุกคนดูฮะตรงนี้ก็จะมีที่นั่งพัก โอ้ ทุกคนผมเจอสะพานไม้อีกแล้ว โอ้ เราต้องค่อยๆขับข้ามสะพานไม้นี้ไปนะ โอ้ ตอนนี้ขึ้นเนินนะทุกคนขึ้นเนินมันจะเป็นทางปูนสลับกับทางดินนะทุกคน ปูนเขาจะทำตอนที่มันขึ้นเนินสูงๆนะฮะเพราะว่าการรถลื่นไหลนะ นี่ฮะชาวบ้านเขาก็จะเอาข้าวลำเลียงออกจากทางนี้แหละทุกคน นะเพราะทางแคบๆแบบนี้ มันขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นำข้าวออกได้อย่างเดียวนะทุกคน ไม่สามารถเอารถอะไรมาลากออกได้นอกจากมอเตอร์ไซค์ซาเล้งยังไม่ได้เลยเนี่ยนำมาเนี่ยมันจะนำทางเรานะทุกคนเจ้าหมาตัวนี้นะฮะ เห็นไหมมันจะนำทางเรามาเมื่อกี้มันเลี้ยงควายอยู่เลย โอ้โหนะสลับกับทางดิน โอ้ยแล้วตรงนี้เป็นหน้าผานะทุกคนเป็นเหว ดูฮะ โอ้โห เอ้าเจ้าโบ้ไปทางไหนต่อเจ้าโบ้นำไปนำไป นะหมาตัวนี้จะนำทางเราไปนะทุกคน นะเขาจะนำเราไปเที่ยวน้ำตก หรือว่าอะไรไม่รู้ นะแล้วเขาก็พาเรามา มา เดี๋ยวผมจะพักให้เจ้าน้องหมาตัวนี้ดื่มน้ำก่อนนะทุกคนผมคิดว่ามันน่าจะเหนื่อยนะเพราะมันวิ่งมาไกล เดี๋ยวผมหาที่จอดมอเตอร์ไซค์แป๊บหนึ่งมันจอดไม่ได้ อ่ะตามมาไหมตามมาไหมตามมาไหมเอ่ย น่าจะตามมาอยู่แต่ตามมาแบบไกลๆนะทุกคน เดี๋ยวโอ้ยนะมันไม่มีจุดให้จอด เราขึ้นเนินอีกแล้ว โอ้ ดูทางถ้าฝนตกนี่ออกอุ้ย ออกยากนะเนี่ย โอ้โห ลงมาก่อนลงมาก่อน ไม่ลงฮะวิ่งเลยเราไปฮะคือเขาน่าจะไม่หิวน้ำนะทุกคน นี่ฮะก็จะเป็นแห้งแล้งนะฮะแห้งแล้งแห้งแล้งมากเพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ได้ปลูกเกี่ยวอะไรแล้วมันจะมีนาขั้นบันไดที่ดูสวยงามเนี่ยจะเป็นขั้นๆแบบนี้แหละอยู่ด้านในนะทุกคนส่วนด้านทางที่เรามาแต่ก่อนเขาจะปลูกข้าวโพดนะ ทิ้งร่องรอยการปลูกข้าวโพดไว้แล้วก็จะมีเป็นขั้นเป็นขั้นอันนี้น่าจะเป็นซุ้มยิงปลาเหรอโอ้โหสายตายาวแล้วเนี่ยถ้าอยู่นี้ยิงลงไปด้านล่าง น่าจะเป็น ยิงนก ก็ไม่ใช่หรือว่าอะไรเนี่ย โอ้โหทุกคนลองจินตนาการดูนะถ้าทุกคนมาช่วงที่เขาทำนาปลูกข้าวหรือว่าทำเกษตรอะไรต่างๆทุกคนคิดดูมันจะเขียวชอุ่มชุ่มชื่นคิดดูนะทุกคนอันเนี้ยไม่ได้เหมือนนาแถวบ้านเรานะเนี่ยถ้าเวลาถ้าไม่ได้ทำนาเสร็จแล้วทุกคนสังเกตที่หญ้า เนี่ย มันจะเป็นเหมือนสนามหญ้าแบบเนี้ย เนี่ย เป็นสนามหญ้าแบบเนี้ย สามารถมาตั้งโกเล่นบอลก็ยังได้นะทุกคน สวยงามมากสถานที่แห่งนี้มาดูฮะ มีงัวมีควายด้วยชาวบ้านเอางัวเอาควายมาเลี้ยงนะฮะเพื่อมากำจัดวัชพืชนะฮะไม่ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยานะฮะเดี๋ยวถึงช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาก็จะใช้น่าจะใช้ควายไถหรือว่าอาจจะใช้รถไถเล็กนะที่เป็นรถไถที่เป็นรถไถเดินตามแบบเนี้ยแต่ ไถไปนะด้านบนก็น่าจะปลูกข้าวโพดนะทุกคน โอ้โหภาพมืดหน่อยนะทุกคน นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระท่อมเล็กๆนะของชาวบ้าน ที่เอาไว้เก็บ พวกสัมภาระอุปกรณ์การทำเกษตรนะ ลมเย็นมากทุกคนดูวิวที่สวยงามมาทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำก่อน นะฮะคลิปนี้มาต้องพามาดูห้องน้ำเผื่อบางคนเดินมาเนี่ยก็มันสามารถเดินได้แล้วก็มอเตอร์ไซค์เข้ามาก็ได้นะถ้าใครอยากเข้าห้องน้ำปวดฉี่หรือว่าอะไรเนี่ยเขามีห้องน้ำนะ ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นหญ้าแบบเนี้ย เนี่ยหญ้าแบบเนี้ย เนี่ย ถ้าพ้นไปสักระยะหนึ่งถ้ายังไม่ได้ทำนาเนี่ยหญ้าพวกเนี้ยก็จะเต็มผืนแบบเขียวชอุ่ม แล้วพอถึงหน้าทำนาก็จะเป็นข้าวที่เขียวชอุ่มทุกคนดูเนี่ย มีก้อนหินแบบนี้นะแล้วก็ไถทำนาไปด้วยอ๋อคิดว่าน่า ถึงช่วงนั้นคิดว่าฝนตกดินมันน่าจะเละแล้วก็สามารถปลูกข้าวได้หรือว่ายังไงนะอันนี้ผมไม่รู้เลย เฮ้ยไหนดูหน่อยสิ โอ้โห เนี่ยถ้าใครมาแล้วก็ สามารถ ช่วยบริจาคค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะอ๋อแต่ห้องน้ำแห่งนี้ไม่มีไฟอ๋อค่าน้ำ นะค่าน้ำ มีใครอยู่ด้านในไหมครับฮัลโหล มีใครอยู่ด้านในไหมเอ่ย งั้นผมเปิดประตูแล้วนะ3 2 1ปั๊บ ให้ทุกคนเป็นห้องน้ำนะฮะ แบบนั่งยองๆนะฮะจะไม่ได้เป็นโถหรือไม่ได้เป็นชักโครกนะก็เนี่ยทุกคน โอ้โห อยู่บนยอดป่ายอดเขาห้องน้ำอย่างดีอะ เนี่ยแล้วมีก๊อกน้ำให้ด้วยทุกคนดูน้ำ เนี่ยน้ำเขามีไหลตลอดทั้งปีอะ อันนี้เขา ผมคิดว่าเขาน่าจะไม่ได้ใช้พวกเครื่องสูบน้ำนะน่าจะเป็นน้ำที่ต่อท่อประปามาจากด้านบน แล้วก็ ใช้แรงดันของน้ำอ่ะดันจากที่สูงลงมาที่ต่ำน้ำก็ไหลตลอดนะทุกคนนี่ฮะ นะโอ้โหดูน้ำสิ ใครมาตั้งแคมปิ้งตรงนี้ก็ได้แล้วมาอาบน้ำตรงนี้ก็ยังได้ อ่ะปิดประตูไว้ปิดประตูไว้ สวยงามมาก ตรงด้านข้างนี้ของเราก็จะเป็น น้ำตกนะทุกคนเป็นน้ำตก เป็นน้ำที่ไหลผ่านก้อนหินนะมีตลอดทั้งปีเลยผมอยากไปเห็นต้นน้ำมันนะว่ามันเป็นน้ำผุดออกยังไงถึงมีน้ำไหลแบบเยอะขนาด เนี่ยทุกคนตอนนี้เราก็ เดินทางนะมาถึงตรงนาที่โอ้โหตอนนี้4 โมงกว่าแล้วนะทุกคนเรายังไปไม่ถึงเลยอันนี้จะเป็นป้ายนาขั้นบันไดลิไข่นะทุกคนแล้วก็ จุดถ่ายรูปเขามีป้ายบอกครับทุกคนโอ้โหดูฮะ อันนี้ก็เป็นทุ่งนาที่ ยังไม่ได้ทำการเกษตรเหมือนกันนะฮะป้ายบอก โอ้โห มาฤดูช่วงนี้มันจะเป็นช่วงแล้งนะช่วงหน้าแล้งอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วทุกคน เนี่ยทุกคน เป็นนาขั้นบันไดเป็นอะไรหมดเลยนะเนี่ย ทุกคนนะและตอนนี้เราก็ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงนาขั้นบันไดที่จุดใหญ่แล้วนะทุกคนคือตรงนี้แหละอุ้ยเจ้าหมาตรงนี้ก็ยังตามเรามาอยู่ทุกคน โอ้โหมาไกลมาก ดูสิโอ้โหยังตามมาอยู่เนี่ยตามตั้งแต่นู่นมาถึงด้านในนี่เป็นกิโลกว่านู่นมั้ง ทุกคนนะตรงนี้จะเป็นซ้าย เป็นไงบ้างจ๊ะ เป็นไงบ้างฮะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเจ้าหมาน้อยเจ้าหมาน้อยเจ้าหมาน้อย นะ ตรงนี้ก็จะเป็นทรายนะทุกคนเนี่ยเป็นทราย แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นนาขั้นบันไดช่วงฤดูฝนเนี่ยคือรถเราเนี่ยไม่สามารถเข้ามาตรงนี้ได้นะดูรถผมมันเป็นรถแบบ เดิมๆไม่ใช่รถแต่งนะทุกคนนะถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ย มันจะลื่นมากเส้นทางที่เรามาเพราะมันเป็นดินแดงแบบเนี้ย นั่นแหละแต่ส่วนมากก็ชาวบ้านก็จะใช้รถวิบากรถอะไรที่มันมีล้อตะปุ่มตะป่ำนะทุกคน นะตรงด้านบนก็จะเป็นจุดป้าย อะไรเนี่ย นางแลนะทุกคน ดูฮะ ถ้าถึงช่วงนั้นเขาก็จะมีร้านขายของมาขายตรงนี้นะถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ นะตรงนี้ก็จะเป็นนาขั้นบันไดนะทุกคน เนี่ยเป็นขั้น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 ลงไปฮะทุกคน เนี่ยเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นแล้วเวลาฝนตกเนี่ยมันตกจาก เนี่ยแล้วน้ำไหลลงมาเนี่ยเขาจะมีทางปล่อยน้ำเข้าตรงนี้เห็นไหมเนี่ย นี่แหละทางปล่อยน้ำเข้าตอนนี้เขาปิดให้ไหลลงไปด้านข้างตรงที่ต่ำที่สุด เนี่ย ถ้าถึงหน้าทำนาเนี่ยเขาก็จะปล่อยน้ำตรงนี้เข้ามาจริงๆตอนนี้มันก็ทำได้นะ มันก็มีน้ำอยู่นะเนี่ย เนี่ยมันก็มีน้ำอยู่นะ เนี่ยก็คือปล่อยน้ำตรงนี้ไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาบู๊บ ลงมาตึ้ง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 แล้วก็นาด้านบนเนี่ยเต็มแล้วเต็มแล้วมันก็จะไหลลงไปต่อนาขั้นที่สอง ตึ้งนะครับมันจะมีรอยน้ำลงตรงนี้ รอยน้ำลงบึ้ง แล้วก็รอยน้ำลงไปขั้นที่3ที่4ที่5ที่6จนไปถึงด้านล่างแล้วก็ไหลกลับเข้าสู่ น้ำลำธารที่เส้นล่างที่เป็นโขดหินเป็นอะไรอะทุกคน คือวิถีชีวิตอะโอ้โหสุดยอดมากเยี่ยมแล้วก็ทุกคนเห็นกองฟางไหมกองฟางเขาจะไว้ด้านบนนะเขาจะแปลงยกสูงขึ้นแล้วก็เอาฟางไว้ด้านบนทุกคนน่าจะกันน้ำท่วมหรือว่าอะไรนะเพื่อเอาไว้ใช้ช่วง ทำ ถ้าหนาวๆเนี่ยเปิดเป็นแคมปิ้งกลางเต็นท์ น่าจะใช้เฟืองใช้ฟางอะไรทำแคมป์ทำอะไรก็ได้นะ หรือว่าเอาไว้ ทำพืชผักสวนครัวแบบนี้ปลูกผักก็เอาใช้ก็ได้ นะฮะน้ำเขามีตลอดอุดมสมบูรณ์มากดูสิ เนี่ยไม่ต้องใช้เครื่องสูบน้ำนะไม่ต้องเสียค่าเครื่องสูบน้ำแล้วคิดดูทุกคนเนี่ยนาหมดเนี่ย ทุกคนคิดไหมว่าชาวบ้านเขาใช้มอเตอร์ไซค์ในการลำเลียงขนออกแล้วเป็นเส้นทางที่เรามาเมื่อกี้ คือทุกคนเนี่ยมันไม่มีทางเข้าที่ไหนแล้วนะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปบนภูเขานี้ก็คือจบเลย แล้วส่วนทางที่เรามาเนี่ยก็เป็นทางกีดๆแคบๆแบบนี้เป็นทางแคบๆแบบนี้ รถยนต์รถอีแตนรถอะไรรถไถนาไม่สามารถนำเข้ามาได้แน่นอน แล้วผมลืมบอกไปที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะทุกคนแล้วเขาเอามากินหญ้ากินอะไรในนาแบบนี้กำจัดวัชพืชในนานะทุกคนแล้วก็มูลของหรือว่าขี้งัวขี้ควายหรือมูลของงัวของควายนะ ก็ย้อนกลับลงมาที่นาเพื่อเป็นปุ๋ยอินทรีย์ อะไรต่างๆนานาเพื่อให้พืชข้าวได้เจริญงอกงามนะทุกคนแล้วไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมีอะไรด้วยก็คือธรรมชาติเลยก็คือ ปลูกนาเสร็จ เอางัวเอาควายมากินหญ้าในนาปุ๊บแล้วก็ควายเนี่ยถ่ายออกมา เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ให้กับพื้นดินได้ปรับสภาพให้มันโอเคสวยงามนะทุกคน แจ๋ว เดี๋ยวผมจะไม่ขึ้นไปด้านบนแล้วนะทุกคนจะไม่ได้ขึ้นไปเช็คอินที่ด้านบนละเพราะว่าเดี๋ยวขากลับออกไปน่าจะใช้เวลา1 ชั่วโมงในการขับกลับแล้วก็กลัวว่ามันจะมืดซะก่อนนะทุกคนดูฮะดูท้องฟ้ามืดฟ้ามืดฝน ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube หมีเที่ยวจอมป่วนแล้วก็ TikTok หมีเที่ยวจอมป่วนไว้ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้า EP หน้าทุกคนไป Let's go กลับบ้านกันฮู้